มืดแล้ว มืดแล้วมืดแล้ว ว่ายน้ำกลับก่อน คือถ้าเคาะหินก็คือ50-50ว่าจะได้หรือไม่ได้ แต่ประเด็นคือมันไม่ค่อยได้อะสิ เก็บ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  กับข้าวพอไหมเนี่ย ทำน้ำสักขวด เปลืองไฟ ไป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  เอ๊ะ อ๋อแผ่นไม่เอา ปลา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 เก็บปลาเก็บปลาเก็บปลาอึ๊บ อึ๊บ เออ เก็บเก่งอยู่ ว่ายไปเก็บปลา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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอด้วยรอด้วยรอด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมองไม่เห็นอะ อันนี้เก็บไม่ได้ตัวแบนๆเก็บไม่ได้เก็บเก็บเอ้ยเก็บเก็บเก็บโอเคเก็บเออ ก็เก็บเก่งอยู่อะ นักเก็บปลาอันดับหนึ่งเด้อ ทำกับข้าวกินก่อน เอ๊ะทำอะไรได้อ๋อชุดสูท ยังไม่ทำตอนนี้ ยังไม่ทำชุดสูทตอนนี้จ้ารอก่อนจ้า ทำกับข้าวกินก่อนจ้า คือหิวไม่ไหวแล้วปลา2ตัวจ้า3เลยเบิ้ล น้ำด้วย กินเยอะไม่มีน้ำเด้อ แง้มแง้ม โอเค แล้วก็ เราจะว่ายไปตรง นางเบคอน เดี๋ยวจอดเบคอนไว้ไหนล่ะ อ๋อนู่นนู่นนู่น มาบอกว่า Silver Crow จะอยู่ในแบบตาแมวอย่างเงี้ย เพราะหาตาแมวมาบอกว่าตาแมวก็จะอยู่บนไอตัวน่าเกลียดน่าเกลียดอีกทีนึง มาตอนกลางคืนจะเห็นไหมเนี่ย โอ้ยหนาว ไปก่อน แต่โอกาสที่จะขุดได้มันคือ 90% ไง อันนี้คือแบบ ถ้าไปทุบหินก็คือ 50-50 นักเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคต่างๆนู่นนู่นนู่น เมตัวนั้นหนึ่งตัว อ๋อ เกลียดเสียงอ่ะ โอ้ พี่มาแล้วจ้า อยู่ตรงไหนนี่เหรอ อ๋อไม่ใช่อ่ะ นี่เหรอ วุบสิวุบวุบวุบอ๋อ โอ้ยเสียงดัง เอ๊ะเดี๋ยว ตัวนี้ไม่มีปะมีตัวนู้น อ๋อตัวนั้นเดี๋ยวออกจะหมดเติมออกก่อน ออกออก ออกออกนะจ้าออกออก เอามีดลงก่อน เฮ้ยนี่ไง นี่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 หินตาแมว ที่เขาบอกแซะแซะเออ แซะแล้วมันเก็บปะ เก็บปะวะเอาไม่ได้เหรอ เฮ้ย โดนหลอกฮัลโหล ฉันโดนหลอก เดี๋ยวลองวางมีดดูก่อนวางมีดดูก่อนนะจ๊ะพี่จ๋า เอาวางมีดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ย ไม่เอาอ่ะจะเอาอันนั้นน่ะมันเนี่ยมันได้อันนี้อะไม่เอา ไม่มีแล้วหรอ ไอหินตาแมวไม่มีแล้วอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวออกจะหมด ออกออกก่อน อ่า อันนี้คืออะไรแม่มาดูนี่สิ สแกนก่อน ไทเกอร์แพนเหรอ ช่างมันเถอะ อันนี้ดอกไม้ทะเลปะสแกนแล้วเคยสแกนแล้ว เอ๊ะเดี๋ยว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 ข้างใต้มันจะมีปะใต้ตัวอันนี้ โอ้ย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 แล้วทำไมต้องเอียงคอตามด้วยวะเนี่ย
30 seconds.
อ้าย มันต้องหาหินไอหินตาแมวอ่ะไอหินตาแมวเหลืองๆเขียวๆอ่ะ คือไรใครส่งไรมาคือไร เอ๊ะ แล้วจะเจอไอตัวน่าเกลียดน่าเกลียดนั่นจากไหนอะคือเดี๋ยว อันนี้ขุดไปแล้วตรงใกล้ๆเบคอนขุดไปแล้วแล้วก็มีตัวนู้นตรงนู้นแล้วก็มีตรงนู้นอีกตัวหนึ่ง วาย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  ว่ายขึ้นตรงไอ้นี่ดีกว่า เออ หายใจคอหน่อย ฉันโดนหลอกพี่จ๋า โอ้โอ้โอ้ โดนไรอ่ะ อ๋อไม่มี ใจตกใจตกใจไปเอง นี่นี่นี่ ได้อะไร เอ้าเอ้า ตุย มันมีพลีสเหรอ ขอดูสารานุกรมมันก่อน เออมันเหมือนมันจะมีพลีสหรืออะไรสักอย่างอะ เออเออใช่ จริงด้วย โดนพิษจนตุยอ่ะ โอ้ย โดนทำร้ายอ่ะอ้วนโดนทำร้ายอ่ะ ชีวิตแค่โดนทำร้ายปะคือแบบ เศร้าอ่ะ กินก่อนหิวอ่ะ รับบทนักกิน คือตัวมันมีพลีสแล้วแบบก็ไปโดนพลีสมันอย่างงี้ โอ้ย โง่แท้เหลา ฉีดได้ปะ ไม่ได้ ต้องใช้ repair tool อีกโอ้ย ยากจังเลย ไม่ไหวแล้ว โอ้ย ไปเก็บแม่งเลย เออ อ๋ออันนี้ไม่เก็บสิ เอาขึ้นไป ออกไป มานี่นาง ทัวดือ
New creature discovered.
โฮฟิส โฮฟิส ห้ามเอาไปใช้แบบในทางที่ผิดอะ นางปารู เอาไงดีนะ คือแบบ เครื่องสแกนอยู่ไหนอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ drop ทิ้ง ไม่ได้ drop ทิ้ง แล้วก็ใช้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ คลิกซ้าย คลิกซ้าย คลิกผิด ก็ feel แบบคลิกผิดป่ะแบบแกล้งคลิกผิด มันก็ไม่ทุบหินน่ะ แต่โอกาสมันคือ50-50อะ แต่ถ้าทุบตาแมวมันคือ90เลยนะ แต่มันก็จะโดนพิษตาย เฮ้ยไม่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  ไม่ คือเกลียดอีตัวหานี่มากเลย แต่คือแม่งก็ชอบอยู่แบบเนี้ย ชอบอยู่ตรงที่จะมาขุดอย่างเงี้ย อีเวนเลย อีเวน เก็บไปเก็บไป ลมเสีย เดี๋ยว เฮ้ย เข้าไปแล้วจะออกมาได้ไหมอ่ะ กลัวมากเลยอ่ะ กลัวเข้าไปแล้วตุย เดี๋ยว จะตุยไหม เดี๋ยว ไม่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  เสียงที่คุ้นเคย no หยุดทำร้ายฉันค่ะ หยุดแกล้งได้แล้ว หยุดทำร้ายกันค่ะ เอาไงดีนะ อันนี้ก็คอร์ส คอร์ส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  อันนี้ก็คอร์สอีกอะคอร์ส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 เต็มไปหมดเลยไว้มา โอ้ย หนีปลาหานี่ไม่ได้เลยอะ เฮ้ยเซ็งอยู่นะ เดี๋ยวตุยอะประเด็น อันนี้คืออะไร ท่อ เฮ้ยเอ้ย อ๋อ เฮ้ยอ๋อ พอมันหลุดไปแล้วมันจะได้นี่ไงเคปซัฟเฟอร์ที่หาอยู่ เออ ก็หาตั้งนาน สรุปคือต้องยอมโดนมันตีอย่างนี้หรอ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้มาจากไหนไม่ไม่ไม่อยู่ไหนอยู่ไหนโอ้ย โอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โอ้โอ้ โอ้ย เอาแล้วทำไงอะเฮ้ยเดี๋ยวขอทุบอีกที โอเค ออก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  ไปแล้ว โอเค <sighs> เดี๋ยวเมื่อกี้ได้อะไรมาบ้างอะ ไทเทเนียม เคป ซัฟเฟอร์ คืออยากได้อันนั้นน่ะจะเอา silver อะ มันทุบไม่ได้ silver อยากได้ silver อะ เฮ้ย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  หนี เฮ้ย เจ้ากรรมนายเวรกูคืออีปลาแดงๆอีเวนนี่ใช่ไหม ไม่ไหวแล้วเด้อ คนคนนี้พร้อมจะสู้กลับอยู่เด้อ เอาไงดี มันมีหินให้กระเทาะอยู่แถวๆเนี้ย ช่องเหลือ นิดนึง เอาไงดี วนหาก่อน วนหาจนกว่าจะไม่เจอ อันนี้อะไร อุ้ย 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 เอ๊ะ อะไรอะ สแกน ซัตเทิลบัค แมลงอย่างเงี้ยหรอ โอ้ ออกซิเจน ออกออก อ๋อ เวนมอเตอร์เล่น ลืมดูออกจ้า เดี๋ยวก่อนนะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอันนี้หรือเปล่า อันนี้อะไร ซอลเหรอ เกลือ โอ้ย เฮ้ย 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 ไอตัวนี้ก็ดู ไอตัวนี้ก็กัดเหมือนกัน ต้องระวัง เดี๋ยว เราต้องว่ายแบบหลบๆหน่อย ห้าวไม่ได้ห้าวไม่ได้ตรงนี้ โอ้ย ออกจะหมด ออกจะหมดแต่ไม่มีอะไรให้เก็บ
30 seconds.
เดี๋ยวขึ้นตรงนี้แหละขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ ขึ้น โอเค ไปต่อ คือตรงนี้มันจะมีปลาที่มันดุร้ายอ่ะเนี่ยตัวเนี้ยดุร้าย เฮ้ยมันหลับอยู่ ตีมันได้ปะ ตีมัน มึง เฮ้ยมันตายแล้วเหรอโอ้โอ้โอ้ เฮ้ มาดิ มาดิหนีไหมอะมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ เอาหนีอะ อย่าให้พี่ต้องใจร้ายไอ้น้อง อย่าห้ามพี่ไอ้น้องเลือดพี่มันร้อน
30 seconds.
อ้ายออกก็จะหมดจะฟาด หินก็หาขุดไม่ค่อยจะได้ the fuck no คือถ้าทำถังถังออกซิเจนไม่ได้มันก็ไปทำไอ้ที่ว่ายเร็วๆช้า โอ้ย โอ้ย ฉันจะเริ่มโมโหแล้วโมโห เข้าใจคำว่าโมโหไหมโมโห เฮ้ยอันนี้อะไรเอเลี่ยน อ๋อที่กระเทาะ
Silver-based wiring kits are an essential component of many habitat modules.
เฮ้ย ได้แล้ว เอ้ยนี่อันนี้ ว่าแต่มันใช้กี่อันน่ะลืม จำไม่ได้ว่ามันใช้กี่อัน เดี๋ยวหาเก็บอีกสักอันโลภปะ ก็เริ่มหิวแล้วแต่ว่าเหลือน้ำ ลองหาเก็บอีกสักอัน เดี๋ยวมันตดใส่ตัวเนี้ยหนี เอ๊ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
那摩那呀耶那摩阿利耶摩鲁揭谛，出本来耶菩提萨埵耶摩诃萨埵婆耶摩诃迦卢尼迦耶下本来发黑苏达那丹舍南无西耶利多伊蒙阿耶波罗揭谛是佛来灵陀佛南无那来金是西利摩诃般多萨弥娑婆诃达多苏本阿斯语萨婆萨多南无波萨多南无波揭摩巴格勾丹斯塔安阿婆卢西卢迦帝迦卢帝西利摩诃菩提萨埵萨婆萨婆婆来婆来摩西摩西利多云俱卢俱卢揭摩嘟噜嘟噜观色耶帝摩诃观色耶帝陀那陀那帝利利是佛来耶这来这来摩摩发摩来摩帝利一西一西舍那舍那阿来。